สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมแล้วเดินเคียงบ่าเคียงไหล สวัสดีครับ คืนนี้ เมื่อตอนที่ลุงกำนันพูด คนเต็มอยู่ที่ลุมพินี และเชื่อว่าที่บ้านนั้น หลายคนก็ใจจดใจจ่อ ว่าสิ่งที่ลุงกำนันจะพูด ถึงการเผด็จศึกครั้งสุดท้ายของเรานั้นจะเป็นอย่างไร ก็ขอทบทวนนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำนั้น เป็นการกระทำของคนดี ที่มีหัวใจรักชาติ และอยู่ภายใต้กฎหมาย ใช้สิทธิตามกรอบของรัฐธรรมนูญนะครับ วันที่15วันที่5โทษทีวันที่5พฤษภานี้เป็นวันฉัตรมงคล เป็นวันอันเป็นมงคลฤกษ์ ที่พวกเราทั้งหลายนั้น จะแสดงถึงความจงรักภักดีกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะเดียวกัน ก็จะมีการอธิษฐานขอบุญญาบารมีของพระองค์ท่าน ในการที่จะปกป้องคุ้มครองพวกเรา ให้สามารถต่อสู้กับหมู่มารให้ได้ชัยชนะ เพราะฉะนั้นในวันที่5นั้นจะเป็นวันสัตยาธิสถาน ที่พวกเรานั้นจะกราบไหว้และขอพร แสดงความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 โมงเย็นที่สนามหลวงนะครับอันนี้ ใครที่มาได้ ก็ขอให้มากัน ให้มืดฟ้ามัวดิน ส่วนคนที่มาไม่ได้ในต่างจังหวัดนั้นขอให้ทำคู่ขนานกันไป ให้เห็นว่าเราทั้งประเทศจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์และเราต้องการบุญญาบารมีของพระองค์ท่านคุ้มครองพวกเราในการทำสิ่งดีกับประเทศชาติอันนี้เป็นสิ่งที่หนึ่ง จากนั้น วันที่13พฤษภา เป็นวันพระใหญ่ เป็นวันวิสาขบูชา วันนั้น เราจะทำบุญใหญ่ของประเทศเพื่อไล่เสนียดจังไรและสิ่งที่กาลีให้พ้นจากประเทศไทย นั่นเป็น ยุทธศาสตร์ที่สอง เพื่อขวัญและกำลังใจ แล้วแสดงถึงเจตนาอันแน่วแน่ ความบริสุทธิ์ใจของเรา ที่เป็นคนดีรักชาติรักแผ่นดิน หลังจากวันที่ 13 วันที่ 14 เป็นต้นไป จะเป็นวันต่อสู้ เพื่อที่จะทวงคืนอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยจนกว่าจะถึงวันที่เราจะชนะซึ่งจะเป็นวันใดไม่ทราบแต่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไป งานนี้ เราต้องการ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพลเรือน ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ทหารตำรวจ และเราบรรดาประชาชนนั้น ก็จะมาทุกสาขาวิชาชีพ มาทุกระดับการศึกษา มาทุกระดับฐานะทางเศรษฐกิจ มาทุกจังหวัดทุกพื้นที่ เราต้องการแสดงเห็นว่า มวลมหาประชาชนที่ต้องการขับไล่ระบอบทักษิณ ต้องการขับไล่รัฐบาลนี้ มาจากความหลากหลายทั้งในแง่อาชีพการศึกษา ฐานะทางเศรษฐกิจพื้นที่ภูมิภาคต่างๆเราเป็นมวลมหาประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอันนี้ต้องชัดเจน การออกมาครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องการเมือง แต่เป็นเรื่องบ้านเมือง ไม่ใช่เป็นเรื่องพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งกำลังมาสู้กับอีกพรรคหนึ่งไม่ใช่ แต่เป็นเรื่องของประชาชนคนรักชาติต่อสู้กับกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่ารัฐบาลแต่มันหมดความชอบธรรมและเป็นคนที่ไม่มีนิติธรรมไปตั้งนานแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ในวันที่เรา กระทำการสัตยาธิสถานนั้น ต้องออกมากันเยอะๆแสดงความจงรักภักดีและขอพึ่งบุญบารมีกันทั้งประเทศ วันทำบุญประเทศวันที่ 13 ก็ออกกันมาให้เยอะๆแสดงเห็นว่าพวกเรานั้น รังเกียจเดียดฉันสิ่งที่กาลีบ้านกาลีเมืองสิ่งอัปรีเสนียดต่างๆทั้งหลายความจันไรที่พวกเราไม่พอใจและต้องการกำจัดให้หมดไปออกกันมาเยอะๆ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่14เป็นต้นไป 10 โมงเช้าวันที่14วันเริ่มต้น ของยุทธศาสตร์เผด็จศึกยุทธศาสตร์ที่3ยุทธศาสตร์ที่1ก็คือสัตยาธิสถาน ยุทธศาสตร์ที่2ทำบุญประเทศล้างเสนียด ยุทธศาสตร์ที่3 10 โมงเช้าวันที่14เป็นต้นไปเริ่มต้นทวงคืนอำนาจอธิปไตยไล่ระบอบทักษิณหมดสิ้นประเทศไทย การออกมาครั้งนี้ อย่าได้ให้มีใคร มาประนามหยามเหยียดว่า เรา ออกมาด้วยอารมณ์ชิงชัง ไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่ใช่เลย คนที่จะออกมานั้น หาข้อมูลให้ดีแล้วท่านจะพบว่า ข้อที่หนึ่ง ระบอบทักษิณมีจริงอยู่ในประเทศไทย ข้อที่สอง ระบอบทักษิณ เป็นระบอบทุนนิยมสามาน ที่ใช้เงินซื้อคนให้เป็นขี้ข้าและหวังจะยึดครองประเทศไทย ข้อที่สาม ระบอบทักษิณที่มีอยู่นั้น กำลังทำลายประเทศไทย ในหลากหลายแง่มุม จนกระทั่งประเทศไทยจะกลายเป็นสังคมทาส ใครยอมเป็นทาสทักษิณอยู่ได้ ใครไม่เห็นด้วยจะถูกรังแกกลั่นแกล้งทำให้คนไทยไม่มีโอกาสเป็นเสรีชนแต่จะเป็นทาสของทักษิณตลอดไปจึงจะอยู่ได้ ถ้าใครยังไม่ตระหนักรู้ในเรื่องนี้ ลองถามตัวเองในคำถามต่อไปนี้ มันเป็นเพียงแค่คำถามใช่หรือไม่ใช่ คำถาม yes no แล้วท่านตอบเอง แล้วท่านจะได้ตัดสินใจได้ว่า ท่านจะมาร่วมด้วยในวันที่เรานั้นมียุทธศาสตร์3ยุทธศาสตร์หรือเปล่า ข้อที่1จงถามตัวเองว่า ระบอบทักษิณมีจริงหรือไม่ ข้อที่2จงถามตัวเองว่า ระบอบทักษิณใช่ทุนนิยมสามานหรือไม่ ข้อที่3จงถามตัวเองว่า ระบอบทักษิณนั้น กำลังทำร้ายประเทศไทยใช่หรือไม่ ข้อที่4ทักษิณเป็นคนชั่วช้าสารเลวหรือเปล่า ข้อที่5ทักษิณขี้โกงไหม ข้อที่6ทักษิณเป็นจอมเผด็จการทำลายประชาธิปไตยไหม ข้อถัดไป ทักษิณทำลายระบอบคุณธรรม ด้วยการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่เฉลี่ยตัวเองสปตแหลและทำลายข้าราชการดีๆจนหมดกำลังใจใช่หรือไม่ ทักษิณทำลายระบบตรวจสอบด้วยการไม่ยอมรับอำนาจตุลาการไม่ยอมรับองค์กรอิสระและ ครอบงำสื่อจริงหรือไม่ ทักษิณ คอร์รัปชันเชิงนโยบาย ไม่เพียงแต่กินเปอร์เซ็นต์จากงบประมาณเท่านั้น แต่ออกนโยบายที่จะทำให้ตัวเองได้ยึดครองสมบัติของชาติใช่หรือไม่ ทักษิณ คือคนที่สร้างความแตกแยกให้แก่คนไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทยใช่หรือไม่ ทักษิณ เลี้ยงอันธพาล และขี้ข้า เอาไว้รังแกกลั่นแกล้งคนที่คิดต่างใช่หรือไม่ ทักษิณ เป็นคนไม่เคารพกฎหมาย และจะพยายามทำตัวเหนือกฎหมายทำอะไรจะต้องถูกหมดไม่มีผิดถ้าหากว่าผิดไม่ยอมรับอำนาจศาลใช่หรือไม่ ทักษิณ ใช้เงิน ในการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ลดคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เปลี่ยนเสรีชน ให้กลายเป็นทาสทำหน้าที่พายเรือให้โจรนั่งใช่หรือไม่ และสุดท้ายสำหรับทักษิณ สิ่งที่ทักษิณกำลังทำนั้น กำลังทำร้ายประเทศไทยถ้าไม่ได้จะกำจัดไปเราอาจจะถึงขั้นพินาศฉิบหายใช่หรือไม่ นั่นเป็นเรื่องของทักษิณ ณเวลานี้ ทักษิณอยู่ต่างประเทศ แต่มียิ่งลักษณ์ เป็นหุ่นเชิด เป็นรัฐบาลมา2 ปีกว่า ท่านลองตอบคำถามต่อไปนี้สิ เกี่ยวกับยิ่งลักษณ์ ข้อที่1ยิ่งลักษณ์เป็นคนโง่อับปัญญาไร้ความสามารถใช่หรือไม่ ข้อที่2ยิ่งลักษณ์ไม่มีความรู้ใดๆในการจะมาทำงานการเมืองบริหารประเทศใช่หรือไม่ ข้อที่3ยิ่งลักษณ์ไม่มีลักษณะผู้นำอันสง่างามเลยมีแต่ท่าทางแอ๊บแบ๊วตะลัดตัดแต่ใช่หรือไม่ ข้อที่ 4 ยิ่งลักษณ์ ทำลายความเป็นประชาธิปไตยด้วยการไม่ยอมเข้าสภาไม่ตอบกระทู้ใช่หรือไม่ ข้อที่ 5 ยิ่งลักษณ์และขี้ข้าได้ทำผิดกฎหมายหลายเรื่องแล้วจริงหรือไม่ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 ยิ่งลักษณ์ ปล่อยปละละเลย ให้มีการโกงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการจำนำข้าวน่าจะเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตใช่หรือไม่ ข้อถัดไป การพูดจาของยิ่งลักษณ์ไม่ว่าทักษิณเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวหรือเรื่องนั้นเรื่องนี้ ยิ่งลักษณ์โกหกตอแหลใช่หรือไม่ ต่อไป การออกไปต่างประเทศของยิ่งลักษณ์ นอกเหนือจะเป็นการทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณ โดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วแต่ยิ่งลักษณ์ยังเป็นการไปแสดงออกและพูดจาอะไรที่ทำลายภาพลักษณ์ประเทศไทยด้วยการตอแหลใช่หรือไม่ ต่อไป ยิ่งลักษณ์และขี้ข้า ปล่อยให้มีการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันโดยที่ไม่มีการจัดการกับคนที่ทำผิดใช่หรือไม่ ยิ่งลักษณ์ พยายามจะอยู่ในอำนาจต่อไป ด้วยการ ใช้เหล่าบรรดาสมุนขี้ข้า กระทำการรุนแรงกับพวกเรามวลมหาประชาชนใช่หรือไม่ ต่อไปนะครับ ยิ่งลักษณ์ปล่อยให้เหล่าบรรดาข้าราชการ รัฐมนตรี ที่มีอำนาจนั้น บิดเบือนการใช้กฎหมาย การแกล้งรังแกคนคิดต่างใช่หรือไม่ ยิ่งลักษณ์ เป็นคนใจดำอำมหิต ปราศจากความรับผิดชอบไม่เคยสำนึกในความผิดที่ตัวเองทำรวมทั้งมีคนตายก็ไม่เคยรู้สึกใช่หรือไม่ เมื่อพูดถึงยิ่งลักษณ์แล้ว พูดถึงทักษิณแล้ว มาพูดถึงขี้ข้าของเขาบ้าง ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้าที่ชั่วช้าสารเลวแยกผิดแยกถูกไม่เป็นใช่หรือไม่ ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่ละโมบโลภมาก ด้วยความโลภนั้นจึงเป็นคนเห็นกงจักรเป็นดอกบัวยินดีทำชั่วเพื่อลาภยศสรรเสริญและทรัพย์สมบัติจริงหรือไม่ ข้อถัดไป ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่บ้ายศบ้าตำแหน่งจนพร้อมที่จะพายเรือให้โจรนั่งทั้งนักการเมืองและข้าราชการจริงหรือไม่ ต่อไปนะคะ ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่บิดเบือนกฎหมาย ใช้กฎหมาย กลั่นแกล้งและรังแกคนที่คิดต่างในลักษณะเผด็จการใช่หรือไม่ ต่อไป ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่หวังจะอยู่ในตำแหน่งและอำนาจต่อไป จึงยุให้ยิ่งลักษณ์ สู้ต่อเพราะตัวเองต้องการผลประโยชน์ในเรื่องของตำแหน่งและอำนาจใช่หรือไม่ ต่อไป ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่สพตอแหล โกหกใส่ร้ายใส่ความ พูดจาออกสื่อแต่ละครั้งล้วนแต่เรื่องโกหกพกลมสร้างเรื่องให้ร้ายพวกเราทั้งนั้นใช่หรือไม่ ยิ่งลักษณ์และทักษิณ มีขี้ข้า ที่จะคอยออกมาปฏิเสธ การตัดสินของศาลการวินิจฉัยของศาล และยังเป็นผู้ซึ่ง ทำลายความน่าเชื่อถือของศาลและองค์กรอิสระใช่หรือไม่ ถามว่า เพียงแค่คนสามกลุ่มนี้ หนึ่งคือตัวทักษิณเอง สองคือตัวยิ่งลักษณ์ และสามเหล่าบรรดาขี้ข้าของยิ่งลักษณ์และทักษิณ หากใครศึกษาข้อเท็จจริงอย่างชัดเจน ก็จะสามารถให้เหตุผลกับตัวเองได้ว่า ทำไม จึงต้องออกมาร่วมต่อสู้ในสามยุทธศาสตร์การเผด็จศึกวันที่ 5 วันที่ 13 และวันที่ 14 เป็นต้นไปออกมากันให้ได้ 10 ล้านคนจนกว่าจะถึงวันชนะของมวลมหาประชาชนขอบคุณครับ